ครับตอนนี้ก็ มาเจอร้านเขาเรียกร้านกาแฟใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ เป็นร้านชาของแฟรนไชส์ค่ะ
ร้าน ชาจักรพรรดินะ
ใช่ค่ะ
อ๋อเดี๋ยวเราแวะพอดีกินกาแฟแล้วมีเครื่องดื่มอื่นไหมเนี่ยมีเมนูอยู่
มีแล้วค่ะมีมีค่ะ
โอเคครับนี่ครับก็มีเมนู เดี๋ยวเอาเป็นพวก โอวัลตินแล้วกันนะเอ้ยเป็นชามะนาวดีกว่า
ได้ค่ะได้
ชามะนาวโอเคเลยถ่ายตอนชงหน่อย
โอ้เดี๋ยว เอ่อชามะนาวพอดีชามันหมดพอดีเหลือเป็นชาเย็นนะคะ
<laughs> เป็น
เพิ่งชงหมดเมื่อกี้เอง ถ้าเป็น
อ๋อ ถ้าไม่เป็นพวกชามีอะไรบ้าง
เนี่ย
พวกน้ำหวานอย่างอื่น
มะนาวมะนาวมะนาวนี่ก็มะนาวได้ค่ะ
เป็นโอวัลตินได้ไหม
โอวัลตินใส่มะนาวเหรอโอโอวัลตินได้
ไม่โอโอโอวัลตินธรรมดา
ได้ค่ะได้
โอเคได้ได้ ผ่านหลายครั้งแล้วเพิ่งมีจังหวะแวะซื้อ
อ๋อไม่เป็นไรค่ะ
อ๋อ
ยินดีค่ะ
นี่ครับชาจักรพรรดิตรงนี้มันเป็นสามแยกขนาบนากนะถ้าเข้าไปถนนด้านในก็เข้าขนาบนาก
ใช่ค่ะ ทะลุได้หมดเลย
เพราะเมื่อก่อนตรงนี้มันจะเป็นศาลา
ใช่ค่ะ แต่ว่าเขาทำถนนใหม่
อ๋อ
แล้วทีนี้เขาก็ จะทำใหม่อะค่ะ แต่ว่าจะเป็นสถานที่ใหม่ใช่ค่ะ
อ๋อแต่สบายกว่าเดิมนะทำไม อันนี้เปิดนานแล้วยัง
ก็ประมาณสักครึ่งปีได้แล้วค่ะ
อ๋อ อันนี้ก็คือขายกับแฟน
ใช่
อ๋ออ๋อบ้านบ้านอยู่ตรงนี้ใกล้
เป็น เป็นร้านของชำอยู่ที่ไม่ได้อยู่ที่นี่นะคะ อยู่ที่เกาะเพชรค่ะ
ๆอ๋อเกาะเพชร
ใช่ค่ะ
เพราะว่าร้านชาจักรพรรดินี่แต่เกาะเพชรก็เจอหลายร้านนะตอน
มีอยู่ตอนนี้หนึ่งร้านนะคะ อยู่ตรงตลาด
อ๋อ
เกาะเพชรเลยค่ะ
อ๋อเคยไปถ่ายแล้วเหมือนกันที่ตลาดเย็นเกาะเพชร
ใช่ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
ที่อยู่ตรงหน้าป้อมเหมือนกัน
แต่รู้สึกว่าเออจะเป็นวัยรุ่นขายสองคนเป็น
อ๋อ
มุสลิมเหมือนกัน
ใช่ค่ะ ใช่
แม่ค้า อันนี้โอวัลตินแก้วแก้วละกี่บาทครับ
ยี่สิบค่ะ ตามของมาตรการของ น้ำที่เขาตั้งมาใช่แล้วค่ะ
อ๋อของแฟรนไชส์ อ๋อแต่อันนี้ขายทุกวันเลยนะ
ถ้าธรรมดาก็ยี่สิบทุกวันค่ะ
อ๋อเพราะบางร้านหยุดวันอาทิตย์
ทุกวันเลยค่ะ นอกจากว่ามีธุระจริงๆค่ะ
อ๋อ ส่วนเวลาเลิกก็แล้วแต่ว่าของหมดเร็วด้วยหรือเปล่า
มันแล้วแต่ลูกค้าค่ะประมาณบางทีก็หกโมงครึ่งก็ยังขายอยู่
อ๋อถ้า อ๋อ
บางทีเก็บหมดแล้วถ้าลูกค้ามาก็ทำให้ได้ค่ะ
อ๋อเหมือนใกล้กำลังจะเก็บถ้าลูกค้ามาก็ขายได้เรื่อย
ได้ค่ะ เพราะเรามีอุปกรณ์อยู่แล้ว
ๆอ๋อครับเนี่ยดูบรรยากาศนี้ทางเข้าขนาบนากนะ นี่ครับบรรยากาศที่ร้านชาจักรพรรดิ อันนี้คนขายชื่อชื่อพี่อะไรครับเนี่ย
ชื่อติ๊กค่ะ
อ๋อพี่ติ๊กนะ
ใช่ค่ะ
อ๋อนี่ครับ บรรยากาศร้าน โอ้ติดชายทะเลบรรยากาศดี แต่อยู่ใกล้ทะเลเนี่ยเบื่อทะเลไหม
คือเป็นคนกำเนิดมาจากทะเลอยู่แล้วค่ะต้นกำเนิดใช่ค่ะโตมากับทะเลอะค่ะ
อ๋อชินแล้ว อ๋อ ผมนานๆ
อาชีพเมื่อก่อนก็พ่อแม่ก็ประมง
ผมนานๆเจอ นานๆเจอทะเลจะชอบ ชอบขับมอไซค์มาเล่นๆตอนเย็นบ่อย
ถ้าหากตอนช่วงเดือนเมษานะคะช่วงน้ำทะเลหนุนน้ำทะเลสวยมาก
อ๋อ
แต่น้ำทะเลสีฟ้าเลยยี่สิบค่ะ
แก้วแก้วละเท่าไหร่เนี่ย โอ้ขายถูกนะ
ถูกค่ะต้องถ้ามีไข่มุกก็เป็นสิบห้าบาท
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวลองลองชิมดู
ได้ค่ะ
โอ้อร่อยดีโอวัลติน
ขอบคุณค่ะ
ไม่ได้กินโอวัลตินนานแล้วปกติกินกาแฟ
ดีแล้วค่ะโอวัลตินดีต่อสุขภาพถ้ากาแฟแนะนำเป็นกาแฟดำดีกว่านะคะไม่ใส่น้ำตาล
เออฝากร้านหน่อยเปิดวันไหนบ้างทุกวัน
ทุกวันเลยค่ะ
เวลาเปิดประมาณกี่โมง
ก็ประมาณอ่าเจ็ดโมงเช้า
แล้วก็ถึงเย็น
ใช่ค่ะเย็นเวลาตอนเลิกนี่ไม่แน่นอนนะคะ
ๆแล้วแต่ลูกค้ามาเรื่อยๆหรือเปล่า
ใช่ค่ะลูกค้ามาเรื่อย
อ๋อ โอเคครับก็ฝากร้านพี่ติ๊กเขาด้วยนะชาจักรพรรดิ
ๆใช่ค่ะ
ปากทางเข้าแยกขนาบนาก
ค่ะ
โอเคครับแค่นี้ก่อนครับ